บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว All New Vios ครั้งแรกในโลก โดยเป็นการเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด ทั้งภายในและภายนอก ภายใต้แนวคิด Value Beyond Belief ซึ่งคนไทยจะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกในโลกที่ได้ขับขี่ จุดแข็งของ All New Vios มี สาม จุดด้วยกัน คือ การออกแบบภายในและภายนอกมีความทันสมัย หรูหรา โดยคอนโซลหน้าดีไซน์สปอร์ต เป็นพลาสติกขึ้นลายหนังเย็บรอบคัน ขณะที่พวงมาลัยเป็นหนังโชว์ตะเข็บได้ ภายในห้องโดยสารมีความกว้างขวาง มีสองโทนสีก็คือสีดำและสีไอวอรี่ หัวเกียร์หุ้มหนัง พร้อมยานเกียร์เมทัลลิก มีห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ตามแบบฉบับของ Vios ด้านสมรรถนะได้มาตรฐานโลก ทั้งเครื่องยนต์ระบบวาล์วอัจฉริยะ วี วี ที ไอ ระบบเปิดปิดวาล์ว ไอ ดี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า แรงม้าสูงสุด หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ประหยัดน้ำมัน และมีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ ตัวถังมีความคงทน มีระบบความปลอดภัยถุงลมคู่หน้าด้วย โดย All New Vios รุ่นนี้ถือเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ แล้ว โดยผู้บริหารโตโยต้าคาดว่ายอดขายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คันต่อเดือน
จุดเด่นแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอก็คือ รูปโฉม
ให้คนอื่นไปบ้างโอ้น่าเบื่อ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด
หนาว่าน่าเบื่อบางทีมันแล้วแต่คนไง
จากภายนอกจนถึงภายในให้ดูทันสมัยดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Vios ใหม่ยังมาพร้อมกับห้องโดยสารที่กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ห้องเก็บสัมภาระที่ใหญ่มากขึ้นด้วยเช่นกัน และอีกจุดขายที่สำคัญอีกหนึ่งจุดขายก็คือ สมรรถนะที่ได้ระดับมาตรฐานโลก ซึ่งไม่ได้หมายถึงกำลังของเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว แต่รวมไปถึงความประหยัดน้ำมันยอดเยี่ยม นอกจากนั้นนะครับยังมีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ จึงทำให้การเกาะถนนดีขึ้น รวมถึงความคงทนของตัวถัง และระบบความปลอดภัย ซึ่งถูกติดตั้งอย่างครบครัน สำหรับคอนเซปต์ในการสื่อสารในครั้งนี้นะครับ เราได้นำจุดแข็งของ Vios ที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่นความประหยัด ความคุ้มค่า และสมรรถนะที่ดีเยี่ยม ผนวกกับจุดขายใหม่ที่เติมเต็มเข้าไป อย่างเช่น รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว และภายในที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น
All New Vios มี หก รุ่น เจ็ด สี ราคาเกียร์ปกติอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้เริ่มต้นที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โดย โตโยต้าจะนำ All New Vios แสดงในโชว์รูม สามร้อยหกสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ ส่วน Ford ประเทศไทยเปิดตัว EcoSport รถยนต์นั่งอเนกประสงค์หรือ เอส ยู วี ที่พัฒนามาจากรถกระบะ Ford Escape ผสมผสานกับ Fiesta โดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร มาพร้อมระบบวาล์วแปรผันแคมชาร์ฟแบบอิสระคู่ หรือ ที ไอ วี ซี ที ช่วยเพิ่มแรงบิดที่รอบต่ำ และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ซึ่งเครื่องยนต์นี้เป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ในรุ่น Ford Fiesta นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและม่านถุงลมนิรภัย ส่วนภายในมีระบบเลือกเพลงแบบแฮนด์ฟรีผ่านการสั่งงานด้วยเสียง และยังมีกล่องเก็บความเย็นที่จุเครื่องดื่มได้ หก กระป๋อง และช่องใส่แล็ปท็อปใต้เบาะที่นั่ง และใช้กุญแจรีโมทอัจฉริยะ ทั้งนี้การเปิดตัวของ Ford EcoSport เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียน จะเดินสายการผลิตที่โรงงานในไทย ในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ส่วนราคาและการเปิดจำหน่ายยังไม่เปิดเผยข้อมูลในตอนนี้ นางยุคนธรวิเศษโกศินทร์กรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยกล่าวว่า โรงงานของฟอร์ดในไทยมี สอง แห่ง กำลังการผลิตรวม สี่แสนห้าหมื่น คันต่อปี ในปีที่ผ่านมาส่วนแบ่งการตลาดในอาเซียนของฟอร์ดเติบโตขึ้นร้อยละ สามสิบห้า ถือเป็นการเติบโตมากที่สุดในอาเซียน ส่วนหนึ่งมาจากตลาดรถยนต์ในไทยในปีที่ผ่านมาเติบโตขึ้นมาก โดยมียอดการผลิตรวม หนึ่งล้านสี่แสน คัน แต่คาดว่าในปีนี้ยอดการผลิตรถยนต์ในไทยจะลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน ถึง หนึ่งล้านสามแสน คัน เนื่องจากตลาดรถยนต์เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จึงทำให้ปีนี้ ฟอร์ดจะไม่ขยายการลงทุนเพิ่มในไทยอีก เพราะเพิ่งลงทุนสร้างโรงงานในไทยไป หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการลงทุนมากที่สุดในประเทศ
ฟอร์ดในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ลงทุนมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งเราเพิ่งลงทุนกับโรงงาน เอฟ ที เอ็ม ซึ่งมีมูลค่าการลงทุนถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ยู เอส นะคะ หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะคะ หนึ่งจุดสี่ พันละ หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาท ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ก็ยังก็ถือว่าตอนนี้การลงทุนในลักษณะนี้ก็คิดว่ายังคงพอเพียงที่จะตอบสนองความต้องการทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ก็คือเรามองว่าแผนการลงทุนของเราเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราเพิ่งลงทุนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอเพียงแล้วค่ะ
ผู้บริหารของ ฟอร์ด ตั้งเป้าหมายว่าส่วนแบ่งการตลาดของ ฟอร์ด ในไทยในปีนี้จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ สี่ถึง สี่จุดแปด จากเดิมที่ร้อยละ สามจุดแปด จากยอดขายรถยนต์กระบะ รถเก๋งในรุ่น Ford Fiesta และ Focus ที่มีการปรับเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้น ส่วนค่ายรถอื่นๆอย่าง Suzuki ปีนี้นำรถครอบครัวอย่าง Ertiga และรถยอดนิยมอย่าง Swift สีใหม่มาเปิดจำหน่ายภายในงาน
ห้าหก
ส่วนนิสสันนำเพาซ่ารถเก๋ง ห้า ประตูหรือแฮชแบ็กและนิสสันมาร์ชสีใหม่ อย่างชมพูและเขียวขี้ม้า โดยมีการเปลี่ยนกระจังหน้ามาจำหน่ายในงานด้วย งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง เจ็ด เมษายนนี้ที่เมืองทองธานี จิตรนภาจรูญโรจน์ ณ อยุธยา Voice ที วี รายงาน